แม่ขายยังแม่นะ
ขายหน่อไม้
นึกว่านั่งมานั่งโชว์โตชื่อว่าแม่นมาขายทำไมเราวะ
พอเราจะเครียดได้เนาะ
แต่พอเราละเอียด
เขียนเลขบ่ชื่อก็ให้จึงกล้องไปฝึกหน้าห้านทั้งคน
โอ้
ใช้ใช้อันหน่อไม้เจ้าจะกอง
ทำไมเจ้าจะกองแม่
หมดแล้ว
ฮะ
ฮะ
หมดแล้ว
เอ้านี่คุณอ่ะ
เอา เด็ดมีตู้ โอ้ยโคตรได้นี่เนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ อ่าพบเจอกับบ่เสียงกะอยู่เส้นทางเข้าไปพุ่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าเมืองอาจสะพังทองมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเดินทางขึ้นมาเส้นนี้มื้อนี้เนาะ อ่าช่วงเวลา สี่โมงแลงมื้อนี้พี่น้องเนาะ พอดีจะจอดถามเบิ่งแม่ค้าเช้าขายก่อนพี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิมเนาะอยู่บ้านนา อ่าบ้านนาบ้านทงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่ขึ้นไปทางลงเห็นพวกพี่น้องเนาะ ป้าผู้พี่น้องเอ้ยผมลุ่มลุงเลย เป็นยังไงเด้ดุงบัดนี้พี่น้องเนาะ ไปโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศอ่าแม่ค้าเช้าขายเฮาอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะห่างเหินกันนานนี่เด้พี่น้องเอ้ย เป็นที่ใดเนาะหลังจากลำให้ลำหน้าแล้วพี่น้อง โอ้บาทนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ บุมบั่มบุมบั่มอยู่นี่ เด้ลุง โอ้ เออบาทนี่ อ๋อยังเราจมยังกันนะ
ไว้นี่เนาะ ชื่อก็เครียดให้กันนี่โลนี่พี่น้องเอ้ย
เล่นไปเลยบ่
โอ้ยสบายดีพี่น้องเนาะ
ว้าเนาะ
มาพี่
ลึกดีดออันนี้เนาะ
อยากขายนะ ไปใช้มาดิ โอ้ยใช้แม่มาพี่มาพี่มาพี่
อืมมายังอันนี้นะ
ชื่อไปเกลือใกล้เกลือกาแล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้บ่ได้นี่นะ
มักกอ
อ๋อมะกอ เกาลัดเกาลัด
คือไม่
ฮะ
เฮ้ยลุง วายบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังเสียงอยู่
โอ้ยติดแขวค่อย ไอ้เหรอ
โอ้เนาะลึกแท้นี่บ่
แม่ขายจังไหนเนี่ยนะ สิบพัน
มัดละสิบพัน
แม่ อันว่าเขาปอกก็เป็นจะปอกหาได้ปะ แม่ปอกคิดค่าปอกเท่าไหร่เอา
บอกหน่อย
เจ้าใช้ตัดเอาถามเจ้าเอา เอาใช้ตัดเอา ฮะ พระมีดไปทงนะ
ก็ว่าอยู่ดงผลได้ได้
โอ้
โอ
เถอะ
ย
แล้วสาบะนี่
โอ้ยเฮาว่าอยู่เฮาปอกบ่เป็นเฮาคันจะปอกให้เฮาเฮา
ใช่ก็ชอบให้มา เอาบ่ให้สิปอกให้นี่
เอา
ตามมาเช้านี่
เฮ้
เอ้ยให้คิดค่าปอกพร้อมเอา เออ
เอ้าบาทนี้เฮ็ดบาทนี้
นี่แหละพาไปหาทางคนนั้น
นอ เจ้าบ่ได้ขายเจ้าเฮาว่าอยู่
มาใช่นะมา
เสือเอารถเฮาไปซื้อมัดเดียวเฮาสิซื้อเมื่อยยังเฮาปอกบ่เป็น
อ่ะเขาจะปอกให้อ่ะ
ปอกให้บัดนี้เมื่อกี้ผมมีมีด อย่าเจ้าอย่าเด้อเจ้าเจอเฮาอ่ะ
บ่รอต้องเป็นมวยนี่เนาะนี่
ใช่นะมาหนึ่งกูแดงได้ป่ะบ่
ก็เห็นแหละเห็นตัวนั้นไปปอกเลยเด้
เอาป่ะป่ะ
ฮะ
เห็นตัวนั้นไปปอกแล้วก็จะไปปอก
อ่ะ
ใส่น่ะเบิ่งหาดู
อ๋อแซ่บอี
ย่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำผู้เดียวอันนี้
ฮะ
จอยนะ
จังสองมันนี่เท่าไหร่
สิบห้า
บ่นะเฮานี่สิบห้าพันเฮาบ่เอามันถึกโพด
เอา
เอ้าแม่ขายสิบพันกับสิบพันเลยเนาะ
เอออ่ะสิบห้าพัน
อ๋อ ฮะ
เอาไปปอกให้เด้อ
อันนี้มาเชียง บายมันเป็นง่ายได้เพื่อสิได้มันมาน่ะ
โอ้ย
อ่า
ลำบาก
ย่างเข้าไปในตำตีนนี่ เข้าห้องหมออีก ชอดตีนชอด
เอา
เป็นนอง
ให้นี่
เอาเอาก็
เออมา
บ่ปอกให้แล้วบ่บัดนี้น่ะ
บอกให้แล้วมีมีดแล้วบัดนี้นะ
มีมีดแล้ว
เด้อบ่า
อ
นะ
ไปืปอกก่อน
ม
ไปไปไป ไปบอก
แล้วแล้วก็เอาเลยไป
อืม ใช่ละแม่อันมานี่เท่าไหร่นะแม่
บ้านนาพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนาบ้านทุ่งเนาะนี่เห็นบ่
ถ้าเสียหายบ่
อืม
ปูได้บ่ซื้อบ่กับปูแดง
ฮะ
ปูแดงบ่ซื้อบ่
บ่ตอนแรกก่อนว่าสิซื้ออยู่บัดนี้ครบมือข่อยเมื่อกี้นี่
บ่ได้ครบคอยสิจับเองง่ายคอยจับ
ซอยเขาในก้อนหาซองมาหนึ่งสิบห้า
บ่ไหวแล้ว เอามา โทษเลยนะ เวลากี่คือปิดหลังใจเลย
ซอยแน่เบาคอย
อืม
คอยจะเข้ากล้องไปงามโพด
ฮะ
คอยให้นะ
เออไปลุยอยู่แล้วเจ้ากันเนาะ
เนาะพี่น้องเอ้ย ถือว่ากกกระทันนี่เป็นอันน่ะสิริมงคลเพราะว่ามาขายอยู่นี่เบิด ต้องหาเนี่ยมาไหว้ได้ชุมเจ้า
เอาเพื่องชุมใช่รถแม่เพื่อเฮานี่
<laughs>
เนาะเอาเพื่องชุมใช่รถนะ
โอ้นี่เนาะถือว่าเป็นหม่องอันค้าขายได้เด้นี่
เฮากินบ่เป็นอันไหนอันนี้เอาเอาสามถุงของแม่แล้วหิน่ะ ถ้าเขาเอาเขาก็ยึงนะแรงนี่เขาไม่ได้นอนได้ไหมเอ้ย น่ะ ตะแตกตะแตนนะจ๊ะ
กูยืงได้ต้มสุกแล้ว
กินอะไร อืม โอ้อันนี้ก็แม่ก็ขั่วชุกเรียบร้อยแล้วว่ะ
มันเนาะดูแซ่บ
เดี๋ยวเฝ้าเด้อเดี๋ยวเฝ้าเด้อผม
แซ่บแฮง
ฮะ
แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บ
เหยียบไว้ได้เอาให้ได้หันได้
อืม เข้าชั้นทุกหมอคันว่าเหยียบได้มานี่
เลย ไปเนาะรอไปเบิ่งทางนั้นก่อนลุงยังนี่โอ้เกลี้ยแท้นี่
ยังแม่ได้ยังแม่กินนั่นน่ะ บ่ บ่ปากบ่ตีง่วยง่วยอยู่
กินผู้เดียวเนาะเบิ้นอันนี้ โอ้
ไห้มาเฮ้ยเอาเคียง
เห็ดแล้วเราอะ กินข้าวกำลังแซ่บมาจวดแล้ว
โดย ดูดินมีอยู่ มีอยู่
อุ้ยเนาะฝนตกหากระยุดบ่นี่
คือโดนไปอยู่
ปาโธ
ฮะ บ่ซื้อลุงเฮิม
ยันว่าเจ้าชื่อบ่าว
มาเตียงทีมงานเดียวกันแหละ
ยันว่าบ่าว เห็นไหมจับกล่องจึงจึงคนเลย
เอา
เอาคือว่าอย่างชั้นบัดนี้
เอาตอนแรกเขาจะซื้อมาเขียบชอยอยู่ไปชื่อแล้วฉบับนี่
เนาะ
จึงใช่ผู้ชื่อมาเคียบอ่าน
ชื่อชายกูคนมาไม่ได้เข้าตรง
แกผู้ชื่อมาเคียบ
เดี๋ยวจึงใช่ไหมข้าบ่ได้บ่ถามเนี่ยเป็นยังเป็นยัง
บ่
เป็นนี่ได้นะ
เป็นยังเอ้าเจ้าเป็นยัง เฮ้อ
ให้ชื่อใช่
บ่
ยังมาไม่บ่ให้เชื่อจึงใช่ไหมจึงผู้ชื่อมาเคียบ
ใช้มาเขียบให้มาเขียบให้นี่นะ
ต้องจึงใช่
อ๋อลุง
เฮ้อ
เราบริยอมไหน
เราเป็นยังไงเราเป็นยังไงคอยถามเจ้าเนี่ยเจ้าเป็นยังไงเดี๋ยวนี้โอ้
ย่าน
ให้จึงใช่ผู้เจ้าของชื่อมาเคียบมัน
เอาว่ามาเขียบนะ ยกเข่งเลย
แม่ค้าบ้านนานี่รู้เดือดนี่เนาะบ่ไหวนี่
กิโล
โพดโพนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาเยอะละเดี๋ยวจะพากันบ้าคอยชี้มึงก่อน อันนี้ชี้มึงก่อนนะเพียงเนอะ
พ่อจะปิดการขายให้บ่
ปิดปิดการขายปิดกับไม่ได้ปิดหน่อยให้ยกเข่งมันว่ะ ปวดโพเนาะ
อ่าให้ซื้อไปฝากพี่น้องพี่น้องเนาะ
อ่าเตอ
ซื้อหลาย
ต่อล้าน
ใส่พี่น้องเบิ่งดูนะ ชิมเลย
บ่บัดพังนั่นมันคือเงียบเนาะไปเบิ่งพังนั่นบ่ดุง
ฮะ จักน้อยจักน้อย
ไปไปไปจึงทางนั้น อย่าจึงทางนี้ไปจึงทางนั้น
อ่าน ไงยังบ่จบอยู่ได้ลุงนี่ เมื่อยเด้แม่ค้านี่ โคตรเละนี่
ไม่ต้องจึงทางนี้จึงทางคนไปเลยไปจ้าไปจ้า
อืม โลใครก็
โลสาวห้าพัน
บุรุษบุรุษเลยเนาะ
เอิญได้ลูกทางนั้นไป ให้กองไปทางบนเด้อจะจะไปทางนี้ให้ไปทางบน
หาเก้ยบาทนี่ ตะเบิ่นเจอเราได้บาทนี่
จักเจ้ามีปัญหาจากกล้องเขาเนาะแม่เนาะเขาถามเนี่ย
นั่นกล้องแตก
เดี๋ยวแม่ขออนุญาตถามนะเอาอยู่ว่าเอาอยู่ เอาทองโล
โลเท่าไรลุงนะ
โลเท่าห้า
โลเท่าห้าเนาะ
เอาหมากงามๆนะบ่าวเด้อ
อืม
เก็บ
อ่าบานบ่
หวานดีเนาะหวานแซ่บหอม อืมแม่เขาขออนุญาตถามแน่ แม่ขายยังแม่น่ะ
ขายน้ำไม้
นึกว่านั่งมานั่งโชว์โตชื่อว่าแม่นมาขายทำไมเราวะ
เพราะเราจะเครียดได้เนาะ
เนาะเราละเอียด
เกลียดเล่นบ่ถือก็ให้จึงกล้องไปเพื่อหน้าห้านทั้งคน
โอ้
ใช้ใช้อันไม้เจ้าจะกอง
ทำไมเจ้าจะกองแม่
หมดแล้ว
ฮะ
ฮะ
หมดแล้ว
เอา
เอา
มานั่งอยู่อย่างนี้เบิดแหละโอ้ยเมื่อยดิบอ
แล้ว
เขาจะจมรถตู้ได้บ่เสียงไงน่ะ
ยังนี่ รถเพิ่นชี ไปไปแล้วนี่โจมไปเลยได้นี่ ป้าพี่น้องไอ้พวก อืม โคตรดีเนาะเนาะ
ใช้บ่เสียงมาพี่มาพี่ ปุ่น
บอนแม่เราบ่ได้ขายดอกบ่ เราบ่ได้ขายหยังบ่
แม่รับบ่ขายได้จากอายได้เบิดได้รับบ่ขายเฮาได้แล้วซะ
อ๋อคอยบ่มักคน
บ่แม่นอันหน่อไม้นี่หน่อไม้ไผนี่นะ
ไปจึงกล้องหน้าห้านตั้งทั้งโป๊ะ
อ้าวเนาะดุง บ่คันว่าแม่นสิซื้อซอยเพิ่นน่ะนะ
แล้วเขาจะชื่อขายวะขายวะ
เออ ขายบ่
แน่ทำไมนี่
ขายบ่ของแม่วะนี่นะ
บ่บ่บ่แม่นของแม่
อ่าเรามานั่งชื่อบ่เนี่ย
ของแม่
โอ้
ฮะ มันยังนี่ช่างเป็นแท้
เดือดเลยเหรอจี้กล้องไงเว้ย
บ่กันนั่นสิเสียดิกิซิตไหนสิซื้อซอย เอาบ่
บ่ยอมบ่ยอมไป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 เดี๋ยวโป๊ะ
บ่ยอม โอ้ ย เฮ้อ
คุณ
คุณคนที่อยากขายเพิ่นห้องใช่แบบนั้น
อ่าโต แบบนั้นเพิ่นจะขายเนาะ
เออเพิ่นห้องแบบนั้นนะแต่ว่าได้ยินแต่เสียง
บายคอยบ่ซอยเนาะบ่าวคอยไปเอาเด้อสองมัดสิบห้า
ปลาอัน
อืม
บ่าว
แม่ค้านี่ก็มีแต่รุ่นเดียวกันไปเลยนี่เนาะ
โดย พอแล้วครับอันนี้เอ้ยมื้อหน้ามื้อหน้ามื้อนี้เขาซอย จักเท่าไหร่แล้วนี่นะ
ให้นี่เด้อบ่าว ซอยเฮาแน่บ่าวเด้อบ่าวเด้อ
อ๋อ
โอ้วิธีการขายเพิ่นตั้งพิลึกพิลั่นอีหลีบ่เสียงเลย
โน้ย
เอ้า
อัน
มาพี่
ลุง
หึ
ไปเบิ่งฟังนั่นบ่
โดยโดยมาจ่ายค่านี่เพิ่นก่อน
ไป ไปไป
อืมเจ้าสิจี้กล้องใช่ไหมเราแล้วเราให้หัวได้
มาเดี๋ยวมาพี่น้อย
มักลิ้นไม้เด้อนะบ่าว
อู้ทูอืม
งามๆนะซอยได้บ่ มากละสิบ
อันนี้นะ
แม่ค้าก็มีแต่รุ่นเดียวกันเลยเนาะ
มากละสิบพัน
มีสามหมากสามห้าลดให้ปะ
นี่ชาวมัดชาวห้านมาช่วยเท่านั้นเลย
อันนี้ก็ขายมากได้ไหมอันนี้ก็ขายมากได้ไหมเจ้าใช่ขอซื้อยัง
ผู้คนนั่นแหละ
เอาซอยได้ปะจากสามหมาก
คนละชาวห้ากับห้าสิบนี่
พอเชียงจะกินมั้ง
บ่ได้ลุง
โอ้ยตัวมาเก็บกับเสาห้าห้าสิบพันเลย
เอาสามหมาก เอาสามหมากบ่ปะ
เอามาเคียบห้าสิบแล้วก็มักหรือไม่ก็ห้าสิบ
เลือกเอาบ่ ตัวนี้เห็นมัดละสิบ
อืม มัดละสิบเฮาเฮากินมาลายเฮาจะเอาล่ามมัดนี่ได้เอ้ยเด้อ อันนี้แก่แล้วบ่เอ้ย
อ่อน
ฮะ
อ่อน
น้องหนัก
อ่อนคือคนขายนี่บ่
คนขายก็บ่ได้เข้าพอดีอ่อนเจ้าเข้าไป
คนขายกะอ่อนบ่
หาบ่ต้องใส่ถุงก็ได้เอ้ย
เอาบ่ใส่บ่
บ่ใส่กระยาจะมันมันอันนี้
ช่วยห้าคนมัดนึง
มักเพชรดิบได้บ่บ่เอาเพชรเลยพอแล้ว
มีแล้วมีหลายแล้วเอ้ย
ใช่คนละคนละมัด
อ
นี่ก็ชอื
โอ
ม
บมากเลย้
ย
โคตรเด้อันนี้เนาะ
เฮากินบ่เบิดนี่น่ะชื่อ
สองคนนั่น
เอา
สองคนก็กินบ่เบิดชื่อเฮานี่
เอาบัดกินบ่ได้ครับบัดนี้
เรากินบ่ได้นั่นน่ะ
อืม
เป็นกระเพาะว่าซั่นว่ะ
อยู่บทาน
กระเพาะลำไส้อักเสบ ลุงอย่าไป
เป็นได
อย่าไปใกล้เรา เอ้ย
ค่อยว่าจ่ายนี่นี่ค่อย
บ่
ค่อยว่านี่จ่ายนี่ค่อย
อ่ะลบกล้องก่อนนี่เด้อ
โอ้ย เนาะ
อ่ะหยิบเบียดนี่ได้ครับบ่ได้จี้ใช่เด้อ อ้าว
เราบ่กล้าเข้าเราอย่าลูกสาวเราเห็น เราอาย
เอาอายยังเฮาเป็นคนทำมาค้าขาย เฮาบ่ได้ไปขอไปกินเฮาสิอายเฮ็ดหยัง เอาคนอายมันต้องไปขอคนอื่นกินอย่างอาย อันนี้ขายของโอ้ยคนดูคนมันนี่เขาเอิ้นมาแบบนี้คนทำมาหากิน
คอยกี่ขันจะเข้ากล้องเขาที่ได้
โอ้
โอ้
ยเมื่อยเด้ของเจ้านี่ ผู้ว่าอะไรข่อยก็ได้ใช้ว่าอะไรข่อยก็ลืมข่อยลืมคือจ่ายค่ายางในบ่เสียงบาทนี่
ไหวเด้
ฮะ โอ้ยเมื่อยยึงท้องหมอปกอนี่ก็ยึงมาแห้งเลยนี่
ก็ได้ทงเดียวจากเมืองแล้วนะ
พี่แม่
เอ
เมามาแห้งเลยเมื่อกี้นี่
อเนาะ
ใช่
ผู้ใดลุงพังไหนเนาะ
ใช่บ่เสียง มา
โอ้รถเลยลุงเด้อ มาเบิ่งฟังนี่อีกก้อนพี่น้องไอ้ดูเดือดอยู่บ่
คือเงียบแท้ทางนี้บ่
ฟังนี่คือเงียบแท้นี่บ่
บ่มีแนวเฮ็ดบ่นอนเว้นจะแซวอยู่นี่ อ้าเด้อ
หูไก่ก็มี
โอ้ย
โอ้มาพังนี่เงียบเนาะ
เงียบได้ฟังนี่นะมิดชะม้อยอยู่
คือมาพังนี่ โอ
บ่
้
มาเขียบ
ไก่บ่ซื้อไก่ฮะแล้วบ่เงียบ
เฮ้ ไก่ <laughs>
ติดเอาเองเลยบ่
พี่ลุงนี่
ใช้
ซื้อเองซื้อเองติดเองเลย
ชื่อเองติดเอง
แม่นบ่ ซื้อเองติดเองเลยบ่จ้ะ
โลเท่าไหร่นี่เนี่ยมาเขียบนี่ โลเท่าห้า
โลละห้าพัน
กินได้เลยได้นี่เนาะแม่
กินได้เลย
อืม
สอง
เขาบีบก็บ่ให้เขาละว่า
เอ่อ
ห้าแล้วบีบแปรเลย
ซิม ฮะ
บีบบ่แปรเลยบ่ให้
บ่เอาหรอก
แปลงนี่เอามาเห็นยังนี่โทษเด้อ มาขัดหมักอันนี้บ่
เออโดย
อ๋อเออโดยว่าซั่น
เอาบ่เสียงให้เจ้าเด้อจ่ายตัวนี้เด้อ
อืม
คอยบอกได้คอยเบิดหลายได้มื้อนี้นะ
เอางามๆได้ดุงเนาะ
ฮะเอางามๆนี่เด้คือคนเลือก
เบิ่งหาบ่เชียงขอเลือกได้บ่
มาเอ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 า เลือกดูเลือกดู
อันนี้นะตาตาตา
หอยหอยยังอันนี้บ่
หอยยังเอ้ยนี่นะ
แม่หอยยังแม่นี่นะ
หอยตาย
หอยปัง
หอยปังบ่
หอยปัง
หอยปังกิโลเท่าไหร่เนาะ
โลสามสิบ
กิโลละสามสิบพัน
อืม ฮะ บ่เอาดอกหอยนี่พี่น้องก็สิเอามาเคียบ
เอามาเคี่ยว
อันนี้ก็แม่นบ่
จะบีบแห้งหลายได้หรอให้ได้แล้วเปล่านะ
<laughs> มันสุกอยู่บ่ดิ <laughs> อ้าวเห็นอยู่ได้แตกในบาทนี่
ชิมก่อนได้บ่เอ้ย
เฮาสิชิมสิซื้อเลยชิมเบิ่งก่อนค่ะบหวานเฮาสิบ่ซื้อซอย บหวานนี่จังสิซื้อ
เมื่อยได้เหรอวะ โอ้ย
การค้าขายต้องให้ลูกค้าชิมเบิ่งก่อนบ่แม่นว่าสิขายอย่างเดียวบ่ได้เนาะ
โดย โดย
ซอยนะเขาจุดโมง
อืม
อืม
แซ่บขอยอมรับอยู่ว่าแซ่บ
อืม หวานหวานอ่ะเอาสองโล
เลือกเอารส
น้องไง
เอาหมากงามๆบ่ต้องเอาหมากสุกมาอย่างเดียวได้บ่เสียงให้เอาหมากสุกแน่หมากดิบแน่มันเฮาเมื่อแหละมันจังมันจังกินทัน
เอามาเละมันมันนี่เนาะ
แม่นแม่นเอาตัวสุกเมื่อก็กินเลยแบบว่าแม่น้องเปียวน้องเปียวอยากก็กินแมลงนี้กับมื้อเช้าก็มีกินไม่อีกนะ
อืม สิเลือกตัวเอ๊ะบัดเนี่ย
เออนี่นี่มือเจ้านี่นี่นี่หมากน้อยๆนี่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 พี่น้องไอ้นี่ นี่หมากนี่นี่
ตัวนี้ว่างก่อนค่ะ อันนี้บ่ลุง
โดยเออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละเออ
แบบนี้เนาะ
แม่น นั่นเอาหมากแบบเออนั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นแหละ
อืม
โลนึงแล้ว
ใส่หอดไวแท้ โกงคอยไปแจ็คดอกนี่สองหน่วยหนึ่งโลหนึ่งเด้อ
เฮ้ยพี่ก็ อ่ะโลปลายผม
โลไปเสี่ยวสองโลแล้ววะ
เออสองโลก็ได้ได้
อ่า
โอ้ ในตะกร้านี่ก็แม่นได้บ่เสียง
ใช่
นี่นี่ในตะกร้านี่
เจ้าเดียวบ่นี่
เจ้าเดียว อ่า
มาใช่
โอ้ย
มีแถมอยู่บ่
แถม
คือหลายเจ้าแท้นี่บ่แม่นบ่นี่ลุ่มข่อยแท้นี่
<laughs> อืม
อืม
โดย
โอ้ต้องเอาตัวแบบแข็งๆในจังน้อยเนาะเพื่อเมื่อเละมันสิเละ
มีแข็งแน่มือมีมีมีนิ่มแน่แหละ
อืม
รู้แล้วหัน
ใช่ฮอดบ่
ยัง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 
เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเลย สู้เอง ติดเองเลย
ขาย เนาะ
โพด
เพิ่นทะเลาะรับแต่เงินหม้อน่ะไม่ค่าน่ะ
รับถึงเงินอย่างเดียวพอดีเป๊ะพี่น้องเลยนะ
โอ้
สองโลเด้อ
โดยโดยโดย
เบิ่งซอยกันได้
โดย
อืมป้าแม่นเป็นบ่ข้างในนะกะ
แม่นเบิดแล้วน่ะ แม่นเบิดเลยน่ะโอ้ผู้สบายก็สบายแท้นอน ขายของก็นอนเฉยอยู่นี่
ขายดีจนนอนบ่
ขายดีจะนอน อ่า
อ่า
อันนี้นี่บ้านบ้านบ้านนาบ่นี่นะ ตลาดบ้านนา
มันนา
เท่าไรเนาะแม่
สี่สิบ
โลละเช้าบ่พี่น่ะ
โลละห้าสิบ
ฮะ
เอาเร็ว
เฮ้
แถมเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบอกได้บ่เสียงย้ำได้ย้ำอีกแถมแล้วว่ะ
ฮะ แถมบ่ แถมหน่วยหนึ่ง
โดย
อันเขากินกินนี่ได้คิดบ่
เอ้ยเดี๋ยวหาเสียบดิเด้อ
เออ
ลงเนาะ
น้อยอ๋อลุงยังนี่
อ๋อ
เว้ย เป็นขายกันแบบเป็นแบบธุรกิจได้ได้อยู่นี่นะเนาะ
โอ้ย แม่น
เอ้ย แบบว่าเป็นที่ม้วนจะชื่นอยู่ได้โหแบบ
โดย เซลเซลดีโดเนาะ
ปานเฮป้าป้า
โดย ป้าอยู่เฮือนมีอยู่สาวเว้ย
อืม
เจ็ดพันก็ได้เรียน
น้อย พูดไป ใช้บาทนี่ลุง
อย่างไร
สู้บ่ไหวเด้บัดนี้เนาะ
อยู่ไปเอาจับมาแบบนี้คนไปหาจ่ายค่าเสียหายขออยู่
อืมหันลืมมาเขียบเด้ลุง
ชื่อแล้วแบบลืมมาเก็บได้
ใช้
อืม ปวดแท้นี่เนาะปิดจักมุงเนาะตลาดนี่
ไปพี่น้องไป โอ้บ่เชียงยุ่มแล้ว
ห้าโมงแรงบ่
บ่เชียง
โอ้ย
ยุ่มแล้วยุ่มแล้วผู้
ก็เบิ่งไปเบิ่ง บรรยากาศน้ำกันก่อนพี่น้องเอ้ยจักเด็กจักน้อยคักแท้นี่
โอ้แลนน้ำกันนี่ก็มีพุ่นน่ะ
เด็ดมีตู้ โอ้ยโคตรได้นี่เนาะ อ๋อเนาะเพิ่นเดินทางมาแต่ไสเด้นี่พี่น้องเอ้ย อ๋อคักคักคักพี่น้องเอ้ย ฮะบัดนี้เนาะ จะเดินทางไปต่อได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเข้าเมืองอาจสะพร อ่าไปหาทางอ่าน้องเบิ้ลก่อนบัดนี้
บ่เสียงเอ้ยบายค่อยค่อยฉันได้ได้ใช้บายนี่ใช้
ใช้ บายบ่
แล้วเด้อบ่
อ๋อโอ้นี่เด้ลุง
ค่าวายนั่นอันจะปอกเบิดเบิดบ่
ของเราสามมัดยังเราของเราจะสองมัดเดี๋ยวเรามาให้
อ๋อ
โอ้เจ้าสามสามมัดเท่าไรเจ้าน่ะ
คนละเจ้า ของเราฮะ
โดย
ชาวพันเราใช้เจ้าก็สามมัดชาว
โอ
โอ้
ยสามมัด้ซาว ปอกน้ำอีกพี่น้องเอ้ยเอาเอาบ่เป็น
ที่ให้สามสิบก็ได้
เนาะ
โดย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  อ่ะพี่น้องเนาะเพราะว่า
อ่าเนาะ
อ่าลุงในเมื่อเนี่ยมันปอกบ่เป็นบ่แม่นหยังเนาะ
ดูเดือดอยู่แล้วเนาะขายตลาด
ขอบมุกขอบใจละลายอ่ะ อันทางแม่แล้ว นักมัดก็
ของเราสามมัด
สามมัดอ่าเอาให้เจ้าสามสิบเด้อ
เออของเราสองมัดกับสาวพันมัด
เล็ก โอเค โดยโดยโดย
โดย
อันนี้นี่เมื่อแกงเมื่อแกงใส่
อืม
ฮะ
โดย
ขอบใจเด้อแม่เด้อ
ก็อาซาฮาราทองหนึ่งค่ะ
ยังนะ
มักกอบ่เสียงเอาแม่
ถุงเท่าไรนะ
นักทองเดียวสิบพันค่ะ
โอ้มะกอชื่อกับสิบพัน
ซาฮารา
โคตรดอก
อ๋อ เจ้าเคยเห็นบ่น้ำมีน้ำไหน
บ่เอายากอยู่ว่าแม่
เนอะลอนมันออกไปกาบแล้วก็เก็บเอาบ่บ่มีน้ำ
บ่ บ่เอายากอยู่บ่
เอาว่ามันมีมันมีน้ำพ่อมือ
น่าจะทองเดียวจะ
อืมมาสาเนาะเฮาซอยเด้อ
คุณ โอ้ย
โอ้ยเนาะย่างไปย่างมาอยู่
โดย
อาจะลุงขออนุญาตมัดถุงหิ้วไว้เนี่ย
อืม พี่น้องเอ้ย เล็กน้อยมักกินคืออย่างนี้มาก่อนนี่
มัก
บ่มันเป็นมันคือเกาลัดได้ มันมันหวานหวาน
ฮ่าเนาะ
อืมพี่น้องมึงเนี่ยบ่เชียงจะชิมหรือบ่
ชิมมึงแล้วดูนี่
แบบเกาลัดเลยพี่น้องแบบเกาลัดอันมามาที่เป็น นี่เลย
อืม
อยู่เฮือนน่ะกินบ่เบิดเอ้ยเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ
หน่อไม้บ่
หน่อไม้
อ๋อยอมน่ะในรถนี่ก็มีพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ไวดีดอเนาะ
ไปเหรอเชียงเลย
ไปซะเนาะเดินทางนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเดี๋ยวสิค่ำ เข้าไปหาน้องเบิ้ล
กินบ่หยุดบ่แม่นหยังดอกไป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 
เนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดบรรยากาศบ้านนาพี่น้อง
ไปเนาะ แม่น ไปเดินทางพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ อ่าสิเข้าไปเมืองอาจสะพรเนาะ
โดย
อ่าไป หาน้องเบิ้ลพี่น้องเอ้ย โอ้ผู้ใดมีรถบ่ลุงข้างหน้า
โอ้ ใช่ มันพูดรถบ่วะ
เออบาทนี่
พี่น้องเอ้ยแน่นแล้ววะ
เออ อ่าชิโช
พอไว้ได้เปล่า รถบ่พอไว้
รถบ่พอไหว
แม่นแล้ว
โอ้ยดู แม่แล้วก็ตั้งใจจะขายอีโลได้บ่เสียงโต๊ะโต๊ะตรงจะขายอย่างเดียวรถมาเด้อ
อืม
โอ้ อ้าต้องหยวดอยู่เนาะ
อืม
พี่ลึกพี่ลึกพี่น้องเอ้ย โอ้
ไปพี่น้องเนาะ
โตคือพี่น้องมีโล
โอ้ เต็มอยู่ อ่าผู้ทางตะหน้าเพิ่นก็กระต๊อบอีกได้ดุง
เฮ้ยคอยหายใจฝืดเลยนะอย่ามาว่าผมคอยได้มานี่นะ
กระเป๋านี่แหละเนาะ
หมอมันน้ำกระเป๋าเลยเนี่ย เกลี้ยงหมดเลย
นะอันนี้ก็ โอ้กระต๊อบนี่เพิ่นมาเห็นไหมบ่ดิเนาะเพิ่งเห็น
โอ้ย มันยังอยู่บ่ยังคนน่ะ
อ๋อหมักพริกหมักพาย โอ
โดย้โดย
โดยโดยเอาใส่พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามอัปเดต อ่าบรรยากาศ ตลาดแคมทางอยู่บ้านนาบ้านทงพี่น้องเนาะ คึกคืนขนาดเลย โอ้พี่น้องเอ้ย
ม่วนเฮฮา
มันเฮฮาแบบ
เที่ยวกันพี่น้องเอ้ย
ต่างคนต่างอย่าคายนะพี่น้องเอ้ยมันกลายเป็นแบบว่า ม่วน
ชุลมุนบ่
ชุลมุนแบบว่าคึกคืนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เลยไปซะเนาะพี่น้องเอ้ยบ่เชียงสิขอจบคลิปลาพ่อแม่พี่น้องไปกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมแล้วเด้อพี่น้องเนาะ อ่าจังใดก็อยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจกัน พี่น้องเนาะ ธุรกิจการงานการราบรื่นตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเอ้ย อ่ะบ่เชียงสิขอจบคลิปลาไปก่อนครับลุงพี่น้องเนาะ
โดย
ไม่มาต่อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องเนาะ
โด
สบายดีเด
ยส้บายดีพี่น้องบ๊ายบาย
อพี่น้องเนาะ